ใส่ลงไปเลยครับ ครับ หลังนี้เป็นหอยเชอรี่ครับนี่ ใส่ลงไปเลย อ่ะขยกขยกจักหน่อย อู้ ปาด สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่น้องมาใส่ตุ่มปลาไหลครับ มีเวลา มาใส่ตุ่มปลาไหลให้พี่น้องได้ชมกันครับวันนี้ เอาตุ่มมาสี่หลังครับวันนี้ นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น หอยเชอรี่ แล้วก็หัวปลานิลครับ ไปหาขี่ปลานิลมาวานนี่ตลาดนัดไม่มีครับหมดก่อน ก็เลยซื้อมาเป็นตัวแบ่งหัวมานิดหนึ่งครับ แล้วจะลองดูสี่หลังครับ ใส่อย่างละสองหลังครับ ไปไปลงมือใส่หลังแรกครับ สภาพไม้ก็ใส่ครับ ตามห้วยครับ ใส่ตามตามชายฝั่งนี่ครับ เบรกเบรกใส่ไปเรื่อยๆครับเราจะใส่ไปเรื่อยๆนู่นแหละครับ ไป เดี๋ยวลงมือใส่หลังแรกครับ ครับ เดี๋ยวมาใส่หลังแรกครับหลังแรกจะเป็นหัวปลานิลครับ นี่เดี๋ยวใส่หัวปลานิลเลยครับ หลังนี้เป็นอ่าเป็นงา ทำจากโท่นะครับ ไม่ได้ทำจากสายรัดนะครับหลังนี้ จะใส่เป็นหัวปลาครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ ฉันจะใส่ให้ดู อีกหลังหนึ่งครับเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ อันนี้เป็นหัวปลานิลครับ เขย่าเขย่าหน่อย อ่านี่ครับไป เดี๋ยวหาหญ้าปกปกไว้ครับ บังๆไว้ ไปไปดักหลังต่อไปครับผม นี่ครับ หลังนี้เป็นหอยเชอรี่ครับนี่ ใส่ลงไปเลย อ่ะขยกขยกจักหน่อย นี่ครับ เอาโอเคครับเราจะใส่ดูแค่สองหลังครับหลังแรกเป็นอ่าหัวปลานิลซับ หลังสองนี่จะเป็น หอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเขามาลุ้นกันครับมันจะมีแต้มมีตัวไหม เราขออนุญาตใส่กันครับเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วครับ ครับ มืดตึบเลยเราใกล้จะค่ำแล้วครับนี่ ห้าโมงสามสิบเจ็ดแล้วครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีแต้มมีตัวไหม พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ไปครับ ได้เวลามายามตุ่มปลาไหลแล้วครับ นี่ก็สายหน่อยครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงหกนาทีแล้วครับตอนนี้ มาดูหลังแรกครับ โอ้ น้ำค้าง น้ำค้าง น้ำค้างแรงเลยครับ มาดูหลังแรกครับ หลังนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ เป็นงาทำจากโถครับ เป็นหัวปลานิลครับ หัวปลานิลสด โอ้ย ทำไมเชิงเงียบๆแท้เนาะ โอ้ย มาลุ้นครับ นั่นไง เปิดฉากมาหลังแรกก็เหี่ยวแล้วครับ เอ๊ะ ไม่มั่นใจก็ตรงงานี่เลยครับนี่ เอาไปตัดกินอ่อนจริงๆเดี๋ยวนั้นนี่นะ ยังไม่มีเข่าหรือมันไม่ชอบหัวปลานิลนี่ เปิดฉากมาก็เหี่ยวซะแล้ว ครับ เดี๋ยวดูหลังต่อไปครับผม มาครับ มาลุ้นกันต่อครับ หลังที่สอง หลังนี้ทำจาก งาสายพลาสติกครับ เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ก็เดี๋ยวถ้า ไม่มีแต้มมีตัวยังไงก็แมวคลิปลงแล้วครับ คลิปนี้ น้ำรุ่นครับ โอ้ ปาด ปัดทูพี่น้องดู เต็มตุ่มเลย ดูครับ ดูดูดู เออ บักคักเลยครับนี่ ปาด ดูดูครับ เออ เจอแล้วครับ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ เออ ดูดูเหยื่อหอยเชอรี่ครับ ฮือ คักจริงๆตัวนี้ โอ้ หมานครับหมาน โอ้ย ดูครับ เต็มตุ่มเลยครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สามครับผม มาลุ้นกันต่อครับ หลังที่สามครับ หลังนี้เป็น งา โถแบบทำจากโถครับ เหยื่อหัวปลานิลครับหลังนี้ โอ้ยหลังเมื่อกี้นี่ ใส่คักเลยครับ เดี๋ยวจะไปชั่งดูครับ อาจมีถึงโลเลยครับผมว่า เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้ โอ้ย กระจอนหน่อยครับ นี่นี่ เหยื่อหัวปลานิลครับ ไป เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับหลังที่สี่ครับ มาครับ มาดูหลังสุดท้ายครับ จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่าหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้เป็นสายพลาสติกครับงาสายพลาสติก เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับ มันลุ้นกัน มีแต้มไหม โอ้ หลังนี้เหี้ยวครับ ก็เดี๋ยวเป็นเหยื่อหอยเชอรี่นี่มันมีสองหลังครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้คืนครับเพราะเสียดายเหยื่อครับ นี่ใส่เหยื่อสลายเลย ส่วนเป็นในหัวปลานิลเนี่ยจะเก็บไปเลยครับเพราะมันเน่า ไปแล้วจะใส่ไว้คืนครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานครับผม ตุ่มสี่หลังครับ ปลาไหลสองแต้มครับดูแต้มนี่ครับเต็มตุ่มเลย แต่จริงๆแล้วไม่ได้เข่าหลังนี่นะครับตัวนี้ เขาเป็นหลังอ่าเป็นสายงาพลาสติก เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ แต่ว่าผมไม่ได้เอาของใส่มาก็เลยเทใส่หลังนี่ไปครับดู ตัวเดียวเต็มตุ่มเลยครับนี่ ส่วนนี้ตัวน้อยครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้เผื่อได้ไปโลปลาชะโดครับแต่ถ้าไม่ได้โลก็จะปล่อยมันครับ อุ้ยสองวันตัวนี้จริงๆครับ อุ้ย เราจะไปชั่งดูครับ ผมคิดว่าเกือบถึงโลแหละนี่ เดี๋ยวเทให้ดู ดูครับ ดู โอ้ย ใหญ่ไม่ใหญ่ครับดู คักจริงๆ อืม อู้ แรงดีซะด้วย อ่ะ โอเคครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ตุ่มสี่หลัง ดูครับดู ดูเทขวดน้ำ ดูนะ ไหนนะอยู่เฉยๆก่อนสิ อู้แรงเยอะซะด้วยดูครับดู เทียบกับขวดน้ำ ดูครับ เออ ไป เดี๋ยวเรามาชั่งดูกับบ้านครับ ว่าจะถึงโลไหม